สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องพงพาไปครับ เย็นวันนี้นะครับ ผมจะไปหาหน่อไม้นะครับหนึ่งหัวนะครับ เพื่อจะเอาไปแกงกินนะครับ เย็นของวันนี้นะครับ ไป เจอหน่อแล้ว หน่อเดียวก็น่าจะอิ่มมื้อเย็น นี่ครับ หน่อไม้ของผมนะครับ วันนี้ก็จะเอาหน่อนี้ไปแกงกินนะครับผมวันนี้เป็นเมนูมื้อเย็นของผมนะครับ หน่อเดียวพอครับ ไปบ้านกัน Let's go หลังจากที่เราไปเก็บหน่อไม้มานะครับ ก็ปอกเปลือกมันนะฮะ ไปผมก็จะเอาหน่อไม้มาล้างนะครับ ล้างให้สะอาด ไปแล้วก็ เอาหน่อไม้มาสับนะครับเพื่อไปแกงนะครับผม โอเคแค่นี้น่าจะพอครับ ผมก็จะเอา อันนี้เป็นขาหมูนะครับสะโพกขาหมูนะครับ ผมก็จะใช้วิธีทอดไปก่อน นี่นะครับ ไว้ผมก็จะเทน้ำเปล่าใส่ลงไปนะครับ ใส่ตะไคร้นะครับ ไปผมก็จะเอาหน่อไม้ใส่นะครับ คนครับ ใส่เกลือครับ ตามด้วยชูรส ปิดฉากด้วยผักชีโรยไป โอเคครับ ตอนนี้ก็แกงหน่อไม้ผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นแกงหน่อไม้แบบบ้านๆนะฮะ สีสันเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเนี่ย ดูได้นะครับ อันนี้เป็น ขาหมูนะฮะ มันจุดที่สะโพกขาหมูนะครับ นี่นะครับ มันก็มีเนื้อติดอยู่นะครับผม นี่ก็เป็นหน่อไม้นะฮะ น่ากินไหมล่ะครับ แบบนี้ต้องชิม นี่ หอมนะฮะ หอมมาก อร่อยมากครับผม สุดยอด โอ้ยร้อน โอเคครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพงพาไปด้วยครับ ขอบคุณครับ